สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ iHAVECPU นครนายกนั่นเองครับ ผมเปา iHAVECPU สวัสดีทุกคนนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ iHAVECPU ด้วยวันนี้ iHAVECPU ส่งเหมือนเดิมตามปกตินะครับ มีอะไรสอบถามสเปคอะไรเพิ่มเติมนะครับ อยากสอบถามสเปค 25,000 30,000 35,000 40,000 ไล่ไปจนถึงหลัก หลายแสน ก็สามารถที่จะถามได้ในแฟนเพจ iHAVECPU นั่นเองนะครับ มีแอดมินรอตอบอยู่ 10 กว่าคนรอตอบอยู่นั่นเองนะครับ ถ้าถามในนี้พี่อาจจะไม่เห็นหรือพี่อาจจะไม่ได้ อ่านคำตอบอ่านคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ส่งตามปกติวันนี้นะครับ เครื่องพร้อมจอส่งเรียบร้อยตรงนี้ทั้งหมด เครื่องเดียวๆ อุปกรณ์เดียวๆ เมาส์คีย์บอร์ด gaming gear จออะไร กล่องอุปกรณ์ทุกอย่างส่งทั้งหมด Shopee Lazada ส่งทั้งหมดนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะไปดูเครื่องที่มันหนักๆ ไปดูเครื่องที่ เป็นชุดก่อนดีกว่า ไปชุดไปดูได้ใช่ไหมไปดูไปชุดกันครับ นะครับ นี่คือเครื่องที่ลูกค้าสั่งเป็นเซตนะครับ สั่งเป็นเซตคือเป็นงานโปรเจกต์8เครื่องเลยนะครับ สั่งเป็นงานโปรเจกต์8เครื่องคือ 1 2 3 4 5 6 7 ไม่ย้อนแสงนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ตรงนี้จะเป็นสเปคเดียวกันหมดสเปค 6 เครื่องแรกจะใกล้เคียงกันคือ CPU จะเป็น AMD Ryzen 5 3600 Mainboard Gigabyte B450 MS2H RAM 16 GB จาก Zotac Twist Bus 3200 SSD 480 GB Power Supply Antec Atom V50 แล้วก็การ์ดจอเป็น Zotac GeForce GTX 1050 Ti นะครับ อันนี้ 6 เครื่องแล้วก็ 2 เครื่องตรงนั้นจะอัปเกรดการ์ดจอขึ้นมาเป็น 1660 Ti นั่นเองดังนั้นเนี่ยเครื่องนี้เนี่ยเครื่องนั้นประมาณสัก3กว่า 30,000 กว่า แต่เครื่องนี้จะตกประมาณสัก 20,000 กว่า ถ้าใครงบไม่ถึงนะครับ ก็ลดการ์ดจอลด CPU ลงครับ เป็น i3 105F หรือจะเป็น i5 10400F อย่างนี้ก็ได้ ถ้าตรงนี้สเปคนี้เป็น i3 105F จะเหลือประมาณ 20,000 เศษๆนะครับ 20,000 เศษๆแต่ถ้าสมมุติว่าอยากเป็นตัว AMD Ryzen 5 3600 ที่มี 6 core 12 thread ก็ต้องเพิ่มกันอีกมาสัก 3-4 พัน ประมาณนี้นี่คือเครื่องปกตินะครับ เดี๋ยวจะหาว่า iHAVECPU ไม่ได้ทำเครื่องแบบ หลักแสน เครื่องหลักหมื่นหลัก 20,000 30,000 ผมย้ำตลอดนะครับ เครื่องหมื่น 20,000 30,000 ผมทำทุกสเปค ทุกราคาทุกรูปแบบนั่นเองไม่ว่าจะเอาชุดน้ำอะไร หรือว่าจะเอา stock cooler อะไรก็ตามนะครับนี้บอกเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 ข้างในประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อย กล้องต้องย้อนดูปะ กล้องต้องย้อนดูตรงนี้นะครับ ว่าข้างในเนี่ยประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ เห็นไหม มองเห็นไหม อย่างเงี้ยครับ1เครื่อง2เครื่อง3เครื่อง4เครื่อง5เครื่อง6เครื่อง7เครื่อง8เครื่องพร้อมจออะไรอย่างงี้เมาส์คีย์บอร์ดอะไรอย่างงี้ไปด้วยกันหมดนะครับนี่คือเครื่องปกติที่เราทำกันแล้วกันเดี๋ยวเราไปดูเครื่องที่หนักข้อของวันนี้กันครับ ส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่กรุงเทพนะครับอยู่กรุงเทพมีรถไปส่งให้ถึงที่หรือว่าจะสั่งผ่านแอดมินใน Facebook ก็ไปรับเองที่รามอินทราก็ได้นะครับหรือว่าที่เหลือจะสั่งผ่าน DHL ก็ได้ใครโอนเต็มก็ลด 3% ตามปกติของ iHAVECPU อยู่แล้วนะครับคราวนี้เราไปดูเครื่องกันเครื่องหนักข้อของวันนี้คงไม่พ้นนะครับคงไม่พ้นเครื่องนี้นั่นเองนะครับเครื่องนี้จบ 150,000นะครับเครื่องนี้จบ 150,000ทั้งหมดเลยจบ 150,000ทุกอย่างค่อนข้างที่จะสุดเกือบสุดแต่อาจจะไม่สุดเท่าเครื่องเมื่อวานเพราะเครื่องเมื่อวานกดไป 400,000 แต่ว่าเครื่องนี้ จบที่ 150,000 โดยประมาณนะครับ ตัวเคสก่อนเลยครับเคสตัวนี้เป็นรุ่นที่สูงสุดของ Corsair 5000 Series มันจะมี Corsair 5000D 5000D Airflow ตัวนี้คือ Corsair 5000X นะครับ 5000X จะแถมพัดลมมา 3 ตัว 1 2 3 ตรงนี้และตรงนี้จะเป็น Tempered Glass กระจกนิรภัย X Series จะเป็นกระจกนิรภัยและความแตกต่างนะครับวันนี้ผมได้มีโอกาสแบบคือถือว่าโชคดีนะเราได้ไลฟ์ 4000X คือขนาดตรงนี้ 4000X คือขนาดนี้ 5000X จะขนาดนี้เรียกได้ว่าขนาดต่างกันมาสัก 20-30% 5000X เป็นพี่ของ 4,000 4,000X แต่มันมีพี่ใหญ่กว่านั้นคือ 7000X ตรงนั้นนะครับ 7000X ตรงนั้น AMD Ryzen 9 นะครับ ตัวท็อปสุด เอ๊ะ ใครวะ ใคร ฮะ AMD Ryzen 9 5900X ตรงนี้นะครับ CPU เป็น AMD Ryzen 9 5900X 12 Core 24 Thread 150,000นะครับ 12 Core 24 Thread 4.8 GHz Max Boost นะครับ นี่คือ CPU ตัวรองท็อป 12 Core 24 Thread 5900X ก็โอเคสุดแล้วนะครับ คราวนี้ตัวชุดน้ำระบายความร้อนมีจอ นี่คือชุดน้ำรุ่นที่ดีที่สุดของ NZXT จะมีจอคือ NZXT Kraken Z73 360 มม Liquid Cooler with LCD Display คือจะมี LCD Display โชว์ว่าความร้อนของ CPU ตอนนี้เท่าไหร่ นี่ผมวาง outdoor นะครับ มันเลยขึ้นสูง ก็คือปกติอยู่แล้ว ไม่มีอะไร ถ้าวางในห้องแอร์ก็จะปกตินะครับ แล้วตัวเมนบอร์ด อันนี้คือจะมีจอบอกอย่างนี้นะครับ หม้อน้ำ3 ตอน 360 มม นะครับ หม้อน้ำ3ตอนตรงนี้ 360 มม ไม่มีไฟ RGB แต่มีจอบอกนะครับ แล้วก็ตัวการ์ดจอจะเป็นตัว Galax GeForce RTX 3080 Ti ตัวนี้เป็นตัว SG One Clip Booster 1 พัดลมเพิ่มขึ้นมาตรงนี้จากล่าง 3 พัดลมนะครับเมนบอร์ด ROG Strix B550E Gaming นั่นเอง นี่คือเมนบอร์ดของ B5 ชิปเซ็ต B50 ที่สูงที่สุดของยี่ห้อ ASUS หรือว่า ROG นะครับ B50E คือภาคจ่ายไฟ 16 เฟส เรียกได้ว่าดีกว่า X570 บางรุ่นซะอีกนะครับ ดังนั้นเนี่ยภาคจ่ายไฟ 16 เฟส จ่ายไฟให้กับ 5900X ได้เพียงพออยู่แล้ว PCIe 4.0 RAM 128 ใส่ได้สูงสุด 128 นะครับ ผมแจ้งอย่างนี้ ใส่ RAM ได้สูงสุด 128 อยู่แล้ว ซิงค์ระบายความร้อนที่ภาคจ่ายไฟครบ ต่อไฟเลี้ยง 70 แอมป์ไม่ใช่สิ ไม่ใช่ 70 ไม่ใช่ 70 แอมป์40 50 แอมป์ประมาณ 50 แอมป์เพราะว่ามันต่อไฟเลี้ยง 8 pin บวก 4 pin ถ้า 70 แอมป์ต้องต่อ 8 pin บวก 8 pin ตรงนี้ แรมนะครับเป็นของ G-Skill Trident Z RGB ความจุรวมทั้งหมดตรงนี้ 32 กิก กล่องละ 16 กิก 8 กิก 2 แถว 8 กิก 2 แถว ความจุรวมทั้งหมด 32 กิก ใส่ 4 ตัวเป็น Dual Channel ตรงนี้ G-Skill Trident Z นะครับ การ์ดจอเป็น 3080 Ti Ryzen 9 5900 X B50E RAM 32 กิก ROG นะครับ มีโลโก้ ROG ตรงนี้ M.2 NVMe Storage นั่นเองเป็น Aorus Gen 4 7000S SSD ตัวนี้ขนาด2 TB Read Speed 7,000 เมก Write Speed 6,850 เมกนะครับ Power Supply Corsair RM 850 850 วัตต์ 80 Plus Gold หลบอยู่ข้างล่างนะครับ ติดพัดลมเพิ่มเติมคือตัว Corsair QL 120 RGB ตัวนี้มี node ด้วยนะครับ Performance RGB Fan Kit เป็นชุด kit มีพัดลม 3 ตัว มี node มีกล่องควบคุม ควบคุมผ่านโปรแกรม iCUE นะครับ ตรงนี้พัดลม 3 ตัว ระบายความร้อนปึ๊บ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 เข้ามานะครับ ตัวนี้จะดูดลมเข้าอย่างเดียวเลยนั่นเองนะครับ ดังนั้นเครื่องนี้จบเรียบร้อยครับ150,000เนาะ 5900 X B50E Strix RAM 32 GB 3080 Ti Aorus Gen 4 7000S 2 TB 7000 เมกทับ 6,850 เมกระบายความร้อนด้วย NZXT Kraken Z73 นะครับ เคส Corsair 5000X เนาะ นี่คือโทนขาวตัดดำมีจอ ใครอยากประหยัดงบกว่านี้ ลองดูประหยัดไปสัก3,000 ลองดูเป็น NZXT Kraken X 73 แทนที่ Z เพราะถ้าขึ้นต้นด้วย Z เนี่ยมันจะมีจอ แต่ถ้า X เนี่ยจะไม่มีจอ จะเป็นโลโก้ NZXT เหมือนกันหมดนะครับ ต่างกันที่จออย่างเดียว ต่อไปเครื่องนี้นะครับ เครื่องนี้ 80K 80K จะ drop ลงมานะครับ drop ลงมาคือ CPU เป็น Intel Core i7 ตัวนี้ Intel Core i7 Turbo 5 GB ครับ 8 Core 16 Thread ไม่มี Heat Sink ระบายความร้อน ตัว K ไม่มี Heat Sink ระบายความร้อน แต่ดับร้อนด้วยชุดน้ำระบายความร้อนฮะ ตัวนี้เป็นตัวสีขาวนะครับ โทนขาวตัดดำที่การ์ดจอ การ์ดจอสวยนะครับ เดี๋ยวเราคุยกัน ชุดน้ำเป็นของ Thermaltake TH360 ARGB Sync ครับ Snow Edition เป็นชุดน้ำ3ตอน 360 มม จากตัว Thermaltake หม้อน้ำวางหน้าอัดพัดลมเป่าเข้ามาทางนี้ หม้อน้ำวางหน้าหม้อน้ำ3ตอนเข้า match กับเคส เคสจะเป็นตัว Corsair 4000X พัดลม 3 ตัว SP 1203 ตัวพัดลม 123 ตรงนี้ แล้วก็เมนบอร์ดจะเป็นตัว MSI B560M ตัว Mothra นะครับ ภาคจ่ายไฟให้มา 12 เฟส ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะครับ มันชุดน้ำมันบังอะแล้วก็แรมจะเป็นตัว Zotac Spark 32 กิก ความจุรวมทั้งหมดใช้ทั้งหมด 4 แถว Zotac Spark RGB DDR4 bus 3,200 MHz 8 กิก 4 แถว ไฟ RGB sync ไฟกับตัวชุดน้ำได้ แล้วก็ที่สำคัญคือนี่คือการ์ดจอที่แรงที่สุดของ EVGA ในตระกูล GeForce RTX 3070 Ti คือตัว FTW3 Ultra นั่นเองนะครับ 3 พัดลม FTW นี้ for the win นะครับ นี่ครับ 3 พัดลมมีไฟ RGB เต็มทั้งหมด backplate เต็ม ไฟเลี้ยง 8 pin 2 ช่อง ข้างล่างถ้าช้อนลงไปดูเราจะเห็นว่ามีพัดลม 3 ตัวในการระบายความร้อนที่ย่อมาจากตัว FTW3 นั่นเองนะครับ M.2 NVMe Addlink X68 1 TB ครับ น่าจะครบทั้งหมดครับ Power Supply 750 วัตต์ 80 plus เรียบร้อยครับ i7 17 i7 11 700K RAM 32 GB bus 3200 3070 Ti จาก EVGA นั่นเองนะครับ เครื่องนี้ 80K เครื่องนี้ 150,000 เครื่องนี้ 75K นะครับ 75K ตรงนี้ก็คือจะเป็นตัว NZXT H510 Elite สีดำ ตัวเคสข้างหน้าตรงนี้จะเป็นตัว 2 พัดลม 140 มิลลิเมตรนะครับ 2 ตัวสีฟ้าอย่างนี้ CPU ข้างในนะครับเป็น Intel CPU ข้างในตรงนี้เป็น Intel Core i7 11700K แล้วก็ RAM จะเป็นของ Viper Steel Patriot ครับ 16 GB bus 3,200 MHz การ์ดจอเหมือนเดิมครับ คือ EVGA GeForce RTX 3070 Ti FTW 3 Ultra ชุดน้ำระบบปิดเป็น Cooler Master Master Liquid ML 240L V2 ARGB ตรงนี้ Power Supply Silverstone Viva 750 ครับ 750 วัตต์ 80 plus Bronze จาก Silverstone SSD 280 GB จบเรียบร้อยลูกค้ามี M.2 อยู่แล้วนะครับ เครื่องนี้สวย 75,000 ถ้า 81,000 มันจะรวมจอนั่นเองนะครับ แล้วปิดท้ายด้วยอีกเครื่องหนึ่งครับ 70,000 นะครับคร่าวๆ นี่คือสเปค 70,000 Montech Air X i7 10700K นะครับ RAM 16 GB bus 3,200 จาก Patriot ตัว Viper นี่คือกล่องนี้นะครับ ประกัน Lifetime by Dolaku การ์ดจอจะได้ MSI ตัว GeForce RTX 3080 ตัว Gaming Trio นั่นเอง แล้วก็ชุดน้ำระบบปิด เป็นของ Arctic Liquid Freezer 2 240 ครับ ชุดน้ำ2ตอน 240 มม หม้อน้ำหนา ตรงนี้ 3.8 เซนติเมตร แล้วก็มี Cable Management การจัดการสายไฟทำให้เราสามารถเสียบสายปลั๊ก pin ลงบนเมนบอร์ดแล้วปั๊มน้ำพัดลมตัวเล็กที่คอยระบายความร้อนให้ภาคจ่ายไฟรวมถึงตัวพัดลมอีก 2 ตัวก็จะใช้งานได้หมดตรงนี้ M.2 NVMe WD Black SN 750 ขนาด 500 GB 3430 Hard Disk Drive 1 TB ก็เป็นอีกเครื่องหนึ่งที่จบเรียบร้อยนี่คือไฟ RGB มีแค่ตรงนี้ตรงเดียวที่เหลือไม่มีเลยนะครับ 1 2 3 4 เครื่องนี้สวยสุด โหดสุดของวันนี้จาก iHAVECPU นะครับ มีปัญหาอะไรสงสัยตรงไหนติดต่อที่แฟนเพจ iHAVECPU ได้เลยครับ Call Center iHAVECPU 021054757 รวมถึงทุกช่องทางที่เป็น iHAVECPU แล้วกันวันนี้ผมเปา iHAVECPU ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม iHAVECPU ครับ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ สวัสดีครับผม